พุ่มจะเห็นพี่น้องจะเห็นเป็นโคนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมจ๋า จี พี เอส Channel นะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนมาเที่ยวที่
ตรงพุ่มจะคล้ายกับโคน
กาญจนบุรี ตรงนี้เป็นที่
ถ้าเรามองถ่ายภาพเข้ามานะครับ
ต้นจามจุรียักษ์นะครับ
ต้นเขาจะงุ้มบน
มีน้อง
นะครับ
คนหนึ่ง แนะนำให้ผมมานะครับ
นั้นลงมาเหมือนดอกลำโคนสังเกตนะครับพี่น้องแล้วก็
เอฟซีเอฟซี น้องเต๋า น้องเต๋าบ้านสวนนะครับ
รัศมีกิ่งก้านที่แตกออกมาบริเวณร่มเงานี่ก็เกือบสองไร่
มา ให้ผมมาทำคลิป ต้นจามจุรียักษ์อ่ะผมก็มาทำให้นะครับ แต่มัน
นี่ก็ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ
ก็ไม่มีอะไรมากมาย โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายข้างในดูนะครับ
ตรงนี้ก็
อ่ะก็จะมีตลาดให้เราเดินชมเดินเที่ยวซื้ออะไรกินนะครับ
ได้รับทราบต้นนี้ก็ร้อยสิบกว่าปี
มีของฝาก
ที่พี่น้องชมอยู่นะครับ
อันนี้นะครับคือต้นจามจุรียักษ์
ร้อยสิบกว่าปี
มาตามคำเรียกร้องครับ
ก็ ผมก็จะเล่าประวัติพอสังเกตนะครับ เพราะว่าในเนื้อที่ เกือบสองไร่หนึ่งไร่สองงานเจ็ดสิบตารางวาเนื้อที่ร่มเงานะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไป ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ไว้ที่นี่กันนะ
ต้นตาถึงกลางห้าถึงเก้าเมตร
อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปถ่ายรูปกันนะครับ
จากพื้นสู่ยอด
ต้องคัดกรองก่อน นี่นะครับก็ มี นักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ก็มีชาวต่างชาตินะครับมา อ่ะโอเค ครับผมเป็นโซนตลาดนะครับ นี่ก็แวะซื้อขนม เดี๋ยวจะกลับละ
ครับ คลิปต้นจามจุรียักษ์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาตามคำเรียกร้องของน้องเต่าบ้านสวนนะครับ ก็ถ้าไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องจ๋า จี พี เอส Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมจ๋า จี พี เอส Channel ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับผม